นี้นะคะ มาทำกับข้าวนะคะ อาหารเช้านะคะ ที่เกาหลีค่ะ นี่ วันนี้ ทอดไข่ ทอดไข่เสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาผัดข้าวจ้า ผัดข้าว อยู่กับเราไม่อดตาย ผัดข้าวจ้า ทำเองถ่ายเอง กินเอง ชอบแบบไหน คนเฮ็ดกะค่อนข้างสิเค็มนิดนึงนะคะ เค็มบ่แม่นขี้เหนียวนะจ๊ะ กับข้าวเค็มจ้า ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ เข้ามาหาฉันหน่อย น่ากินบ่จ้า น่ากินมาก